อ้าวข้อต่อไป548ดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง อริยสาวกเนี่ยสาวกที่ปฏิบัติอริยสัจสี่สู่ความพ้นทุกข์ ย่อม พิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ นะองค์ความรู้ประกอบด้วยพละเช่นใดพละกำลังนะมีกำลังเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้นกำลังจิต มีกำลังจิตเช่นใดเราก็จะมีกำลังจิตเช่นนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลายก็บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละอย่างไรนะ มีกำลังจิตที่เป็นผลแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย พละนี้ของบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือ นะ มีองค์ความรู้ที่เป็นพลังในจิตคืออะไร อริยสาวกนั้นเมื่อทำวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วเนี่ย ธรรมะที่พระพุทธเจ้าประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่เนี่ยสาวกแท้ของท่านเนี่ยบัณฑิตผู้เข้าถึงธรรมแล้วผู้เข้าถึงเวทนียาความพ้นทุกข์นั้นแล้วเวทนาความรู้สึกพ้นทุกข์นั้นแล้ว นะความรู้ความรู้สึกที่พ้นทุกข์แล้ว นะเรียกว่าบัณฑิตก็คือ ผู้รู้แท้ผู้ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ตามพระพุทธเจ้าสอนได้แล้วแสดงอยู่ นะผู้รู้ทางพ้นทุกข์นี่ อธิบายให้เราฟังอยู่นั่นเองเอาหัวข้อที่พระเจ้าตรัสไว้แล้วมาอธิบายให้ฟังอยู่ ทำให้มีประโยชน์ทีนี้ ทำให้มีประโยชน์ ก็จะ ได้อรรถประโยชน์นะก็ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองได้รับประโยชน์นะทำให้มีประโยชน์โอ้โหฟังแล้วเข้าใจเอามาใช้ประโยชน์ได้ เอามาใช้ประโยชน์ได้โอ้โหตัวเองฟังแล้วตัวเองเอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่คนที่เขาไม่ใช่อริยสาวกนะคนที่เขาไม่ได้มีญาณปัญญานี่เขาฟังแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเขาเฉยๆเขารำคาญหรือไม่ก็เขาไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยนะฟังไว้แล้วก็ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยแต่ต่างกันนะ อริยสาวกเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้ สาวกที่มีปัญญาปฏิบัติอริยสัจสี่สู่ความพ้นทุกข์นั้นฟังแล้วจะมีประโยชน์ ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าฟังคำอธิบายจากครูบาอาจารย์บัณฑิตเนี่ยผู้รู้แท้ ครูบาอาจารย์ที่ท่านพ้นทุกข์ได้และท่านปฏิบัติได้เนี่ยท่านกำลัง แสดงรายละเอียดอธิบายรายละเอียดต่างๆนี่ ผู้ที่เป็นอริยสาวกนี่ฟังแล้วจะเอาประโยชน์ได้โอ้มีประโยชน์แง่นี้เชิงนี้จะเอาไปดับทุกข์อย่างนี้จะเอาไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่นแง่นั้นเชิงนี้ได้ อันนี้ฟังแล้วก็จะมีประโยชน์ แยกแยะได้อะไรเป็นกุศลอกุศลอะไรเป็นบุญเป็นบาปนะอะไรเป็นโลกิยะโลกุตระก็แยกแยะได้ นะอะไรเป็นอริยสัจสี่อะไรเป็นหายนะสัจสี่ก็โอ้เห็นความแตกต่างชัดเจน โอ้คิดแบบนี้เป็นทุกข์คิดแบบนี้พ้นทุกข์จะเริ่มเห็น สองด้าน ด้านเพิ่มทุกข์กับด้านพ้นทุกข์ก็เห็นชัด รู้เหตุรู้ผลชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นมีประโยชน์จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่น ทำไว้ในใจนี่โยนิโสมนสิการนะทำไว้ในใจแล้วโอ้โหใช่เลยใช่เลย เข้าใจถึงจิตถึงใจเลยทำไว้ในใจเลย มนสิการเลย ทำลงไปถึงใจ กำหนดด้วยจิตทั้งปวงนะกำหนดด้วยจิตทั้งปวงเลย เปรียบเทียบออกสองด้านนะ จิตทั้งปวงโอ้เปรียบเทียบได้อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง ด้านกิเลสเนี่ยมันเพิ่มทุกข์ ด้านพุทธะเนี่ยพ้นทุกข์โอ้เห็นชัด นะกำหนดด้วยจิตทั้งปวง เงี่ยโสตฟังธรรม นะ เงี่ยโสตฟังธรรม นะ ก็คือจะเป็นผู้ที่โอ้โหเงี่ยโสตฟังธรรมตั้งใจฟังธรรม ตั้งใจศึกษาธรรมตั้งใจฟังธรรมะแท้ๆอันนี้จะตั้งใจ จะขนขวายนะจะตั้งใจฟังจะ โอ้โหตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจฟังธรรมะ ตั้งใจศึกษาตั้งใจอ่านอย่างเงี้ยตั้งใจฟังตั้งใจอ่านอย่างงี้เป็นต้นนะจะเงี่ยโสตฟังธรรมเนี่ยหูหูผึ่งเลยนะเหมือน พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายยสมานพท่านก็โอ้โห หูผึ่งฟังเลยนะฮะ อะไรนะ ยสมานพเดินบนที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะพระพุทธเจ้าบอกที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายหูผึ่งฟังเลยพระเจ้าแสดงธรรมเนี่ยโอ้ตั้งใจฟังเลย ตั้งใจฟังธรรมะ ตั้งใจฟังธรรมะ ขนาดปวดท้องปวดไส้ยังไม่อยากไปเข้าห้องน้ำเลยนะ โอ้ไปเข้าห้องน้ำเสร็จเขาเปิดเสียงดังเปิดทำไมเสียงดังนะแม่ใช้น้ำเดิมไม่ได้ไงเสียงมันดังนะมันจะแหม นะขนาดไปเข้าห้องน้ำยังฟังเสียงตามสายอยู่เลยนะ เพื่อนเปิดเสียงดังบอกโอ้ยรีบปิดหน่อยได้ไหมรีบปิดหน่อยได้ไหม <laughs> ไม่อยากขาดตอนแม้แต่นิดเดียวอ่ะ ไม่อยากขาดตอนแม้แต่นิดเดียวนะโอ้ยแต่ละคำเนี่ยมันสาระประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ จะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะไม่อยากขาดตอนแม้แต่นิดเดียวเป็นลักษณะอย่างนั้น นะมีโอกาสเมื่อไหร่เป็นฟังมีโอกาสเมื่อไหร่เป็นฟัง ฟังแล้วก็ไปฝึกฟังแล้วก็ไปฝึก มีโอกาสเป็นฟังมีโอกาสเป็นอ่านมีโอกาสเป็นการสนทนากันนะจะเงี่ยโสตฟังธรรม จะกระหายในธรรมจะโอ้โหนี่เป็นลักษณะอย่างเงี่ยโสตฟังธรรมจะตั้งใจฟังจะอยากรู้นะขนขวายเอาใจใส่ในการฟังธรรมจะเป็นลักษณะอย่างนั้นจะเอาใจใส่มีโอกาสเป็นฟังมีโอกาสเป็นฟังนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเรียกว่าถ้ารู้ว่ามีผู้รู้นะ แสดงธรรมนี่นะแล้วก็โอ้โหยิ่งได้ธรรมะบางส่วนมาด้วยได้ฟังบางส่วนมาแล้วก็โอ้โหอย่างนี้ยอดเยี่ยมพ้นทุกข์เนี่ย รีบตามหาเลยแหละนะรีบตามหาเลยแหละอยู่ไหนเป็นอันไปเลยแหละนะอยู่ไหนก็เป็นอันไปฟังเลยแหละตามหาตามหาตามหาเลยจะเป็นอย่างนั้นน่ะตามหาที่จะฟังตามหาที่จะเรียนรู้เลยเป็นอย่างนั้นเลย นี่แหละคำว่าเงี่ยโสตฟังธรรมเนี่ยจะมีสภาพแบบนี้ อริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าบุคคลที่พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใดมีกำลังของจิตเช่นใดนะนี่โอ้โหเรียกว่าเอาโซ่มัดไว้ก็ไม่อยู่นะหาทางมีกำลังของจิตที่จะ พละกำลังนั่นแหละพละก็คือกำลังกำลังของจิตที่จะ แสวงหาธรรมะที่จะฟังธรรมะที่จะปฏิบัติธรรมให้ตัวเองพ้นทุกข์แสวงหาเลยเอาโซ่มัดไว้ก็ไม่อยู่หรอกนี่นะ นี่แหละ ถึงเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้นนะมีกำลังนี้เหมือนกันนะอยู่บ้านนี่มันเสือติดจันเลยนะ อยู่บ้านเนี่ยนะโอ้ยเมื่อไหร่เนาะเขาจะปล่อยเราเนาะ <laughs> ลักษณะเสือติดจัน นะ ถ้าเป็นนกน้อยก็นกน้อยในกรงทองนะ นกน้อยในกรงทองอะ รู้จักนกน้อยในกรงทองไหม นกน้อยเนี่ยอยากอยู่ในกรงไหมไม่หรอกเขาไม่อยากอยู่ในกรงทองนั่นหรอกนกน้อยปล่อยเมื่อไหร่นะเปิดกรงทองเมื่อไหร่เป็นบินออกเลยนะ นกน้อยรอกรงทองจะเปิดเมื่อไหร่นะโอ้ยกรงทองใครก็อยากอยู่นะ ใครก็อยากอยู่ในกรงทองนั่นนะแต่ว่านกน้อยนี่ไม่อยากอยู่ <laughs> นกน้อยนี่อยากจะออกจากกรงทองเป็นอิสระเสรี น่าไปสู่ความพ้นทุกข์มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนกน้อยในกรงทอง ไม่อยากอยู่แล้ว อยู่บ้านเนี่ยนะถ้าไม่มีวิบากอะไรเนี่ยไปแล้วนะแต่มันมีสัมภาระวิบากก็เลยอดทนเอาอดทนเอา นะก็หาวิธีฟังธรรมเอานะมันออกจากบ้านไม่ได้ มันมีสัมภาระวิบากอยู่ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ ออกจากบ้านไม่ได้ก็จะขนขวายฟังธรรมเอา ขนขวายฟังธรรมศึกษาธรรมหาช่องทางที่จะศึกษาจะเป็นอย่างนั้นน่ะจะมีพลังอยู่อย่างเนี้ย จะพยายามมีพลังศึกษาปฏิบัติ พยายาม ที่จะ เข้าหาสัตบุรุษหมู่มิตรดีพยายามเชื่อมต่อกัน แม้มันมาไม่ได้ก็หาวิธีเชื่อมต่อจะทำยังไงจะได้ฟังธรรมะจะได้ปฏิบัติจะได้เชื่อมต่อจะได้ร่วมไม้ร่วมมือ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกิจน้อยใหญ่ของสัตบุรุษของหมู่มิตรดีมีปัญญารู้ว่าเป็นประโยชน์ มีทั้งบุญทั้งกุศลที่ตัวเองจะได้ไงรู้ว่าเป็นประโยชน์ก็จะ มีพละกำลังของจิตจะเป็นอย่างนั้นหาวิธีเชื่อมต่อ มาได้ก็จะมามาไม่ได้ก็ไม่มานะถ้าไปหาท่านได้เนี่ยจะไปเลย ตั้งจิตไปเลยแต่มันไปไม่ได้มันมีสัมภาระวิบากก็หาวิธีเชื่อมต่อ หาวิธีเชื่อมต่อ หาวิธีเสริมหนุนหาวิธีฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมไม้ร่วมมือแง่ไหนเชิงไหนจะเสริมหนุนได้จะสนับสนุนกัน สนับสนุนสัตบุรุษหมู่มิตรดีแง่ไหนเชิงไหนได้เนี่ยจะทำทุกอย่างนั่นแหละที่ตัวเองทำได้ นะมันจะเป็นพลังอย่างนั้นนะ เนี่ยจะมีพละกำลังเช่นนั้น นี้ ญาณที่6เป็นอริยะนี่เป็นอริยสัจสี่เป็นการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์เป็นโลกุตระ ไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วนะก็จะเป็นอย่างนี้ นะก็จะปฏิบัติแบบนี้แหละนะ